สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยนะผม วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีครับผม ซึ่งวันนี้จะมาทำอีเวนต์ใหม่นะครับผม ซึ่งเป็นอีเวนต์กลาที่มีชื่อว่าซาโอครับผม ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะดีนะผม ผมเอาความสามารถมันมาแล้วนะครับผม อ่านมาก็เออแดกนะผม <laughs> งงครับผม เอ่อเว้นนี้ผมมองว่าน่าจะปิดยากนะครับผม ผมมีเพชรอยู่เท่าไหร่วะ ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมดห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเพชรครับผม จะปิดหรือเปล่านะครับ แต่ผมเดาในใจนะผม ไม่น่าปิดนะ ว่ามัน <laughs> น่าจะหมื่นอัพอ่ะ เออ โอเค ไม่เป็นไรนะผม แต่ว่าเราก็จะทำนะผม เพราะว่าเราอยากได้นะผม ซึ่งอีเวนต์นี้ต้องการ เอ้ย พูดผิด พูดผิด เอ่อ ถ้าเราจะทำการปิดซาโอนะผม ก็ต้องการ เอ่อ A อย่างละแปดนะผม แล้วก็ A บวกอย่างละสองนะผม ก็จะปิดซาโอนะผม แต่ว่าถ้าเราอยากได้ <laughs> ไอ้แค่ตัวแบบแค่เอาจุ่มหนังสีนะผมมาเอ่อเปอร์เซ็นต์นะผม ก็เอามาขายได้นะผม ถ้ามันไม่ได้ขายนี่ เออ เป็นนี้มันไม่ขาย ซึ่งถ้าเราจะปิด เอ่อ อีโว ซาโอ แล้วผมเราต้องการ <laughs> แบบมันต้องเพิ่มอ่ะ เออ ต้องจากต้องการ A ทั้งหมด สิบสอง อันนะผม แล้วก็ต้องการ A บวกอย่างละสี่อันนะผม ถึงจะปิดซาโอได้นะผม เอ๊ะ ไม่ใช่ซาโอ อีโว ซาโอ เออ ซึ่งผมที่อยากจะทำมากครับเว้นนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอให้ได้เด้อ ขอให้ได้ เฮ้ย เราดูเว้นรวมมาหน่อยดีกว่า อืม อีเวนต์รวม เอา มีรวมแค่อย่างนี้เหรอ จริงปะเนี่ย เอาเนี่ยมาแล้ว เอาไอ้เหี้ย โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่มีตัวน่าเล่นเลย เอ่อ อันนี้มันน่าเป็นอาชานะผม ไม่ใช่ไวอาชานะผม เรามาเริ่มกันดีกว่าผม เฮ้ย ลืมดู drop rate ไอ้สัตว์ drop rate ครับผม อืม drop rate drop rate เอ่อ A อะไรต่ำสุด A หนึ่งไอ้สัตว์ โอเค A หนึ่งต่ำสุด รองเท้า A บวก A บวกสามไอ้สัตว์ โอเค มีโอกาสได้ซาโอเหมือนกันนะผม แต่ก็ยากนะผม เพราะว่าตั้งแต่ผมทำ ไม่ใช่ทำตั้งแต่เล่นเกมเศรษฐีมายังไม่เคยได้เลยนะ เออ เรามาเริ่มมันดีกว่าครับผม ซึ่งเว้นนะพวกการที่ผมไม่ค่อยมีดวงเลยนะ <laughs> หรือว่าดวงกูแบบกุดอะ เออ ทำยากมากนะผม เว้นพวกนี้ เอ่อ โอเกลือครับรอบนี้เกลือ ตกใจเห็น A บวกเหี้ยนะว่า A A บวกหนึ่งไอ้สัส ครั้งที่สองครับผม โอ้โห แม่งไม่แตกต่างจากเดิมเลย แต่แค่เปลี่ยนมา A A A สาม เออ เปลี่ยน A สาม มา โอ้โห ทำไมมันเกลือจังวะ เก็บเพชรมาตั้งนานไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โหใน A A สองมาครับผม แม่งเสียงแผ่วๆวะ <laughs> เสียงกูแผ่วๆโอ้โหมึงก็เกลือเกินไอ้สัตว์เอ้ยจะโอ้โห เฮ้ยถ้าหนึ่งพันยังไม่ถ้าแล้วมันถ้าเพชรผมเหลือหนึ่งพันยังไม่ได้ A หนึ่งผมไม่ทำนะผมไอ้สองพันดีกว่า เก็บไว้ โอ้โหสามพันสามพันเอาสามพันเอาสามพัน โอ้โห ถ้าตอนสามพันไม่ได้นะ ถ้าตอนสามพันไม่ได้ A บวกหนึ่งผมไม่ทำนะผม เกลืออีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เหลืออีกอ่ะเหลืออีกแค่สามครั้งนะถ้าไม่ได้ไม่ทำนะ ไม่ได้ไอ้เหี้ยโอเคครับไม่ต้องทำครับเว้นนี้ เว้นผ่านครับผม ครั้งสุดท้ายครับผมยังไม่ได้แน่ๆเลย <laughs> โอเคผมไม่ได้ทำครับผมเว้นนี้ โอเคครับผมเว้นนี้ก็นะครับต้องมีคุณทรัพย์นะผม <laughs> ในการทำเว้นนี้นะผม เอ่อเว้นนี้ผมก็ <laughs> ขอเตือนแล้วกันนะผมว่ามันน่าจะปิดยากนะผม ถ้าเพชรไม่ถึงหมื่นผมก็ยังไม่แนะนำนะให้ทำอย่างผมเปิดไปสองพันยังไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเปิดของฟรีก่อนแล้วกันนะผม เอ่อของฟรีของฟรี เปิดด้านล่างดีกว่าเปิดด้านล่างครับผม โห สุดยอดนะครับโอ้โห โอ้โห A บวกสามผมยังไม่เห็นเลยนะแล้วก็ A หนึ่งยังไม่เห็นเลย โอ้โห เออเน็ตเค โอ้โห เอ้ยได้ A หนึ่งมาวะ ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ทำแล้วไอ้สัตว์เอามาทำควยเลย มันปิดยากครับเว้นนี้ ได้ A ได้ A บวกสองมา ครั้งสุดท้ายครับผม โอเคครับ เรามาสุ่มกันดีกว่านะผมเปิดไป สองพันสองพันสองพัน สองพันสองพันหกสองพันหกเอ้ยใช่สองพันหก ได้อะไรมาบ้างนะผม โอ้โหเห็นเฮียโดดคนแรกเลยสัตว์โอเคผมได้ A A สี่มา สามสิบแปดนะผม A สามมา ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ A สอง เอ่อสิบสองแล้วก็ A หนึ่งมาหนึ่งครับผม แล้วก็ A บวกหนึ่งได้มาสองแล้วก็ A บวกสองได้มาสองนะผมเอ้ยได้มาสี่ไอสัตว์ ถ้าใครจะทำเวนนี้ก็ดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะผมเปิด สองพัน เพชรไปครับผมได้ A บวกมาแค่หนึ่งเองนะไม่ใช่ A บวกไอสัตว์ เอ หนึ่งมาแค่หนึ่งอันนะผม โอ้โหผมว่าตอนแรกว่าจะทำนะเวนนี้ แต่ว่าไม่น่าทำแล้วนะผมเพราะว่าไม่ได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมทำอันนี้ดีกว่าเออทำการรวมให้ดูแล้วกันนะผม โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้ก็เอ้ย เฮ้ยไอสัตว์ กูอย่างชอบเลยเผลอพูดว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ โอเคผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม